เต็มถังครับน้ำมัน ได้ตัวแล้วก็น่าจะเมื่อคืนน่ะถ้าไม่ติดขัดเรื่องสายรัดรถโฟล์คลิฟต์อ่ะเราได้กลับแล้วครับ ตั้งใจว่าจะมาซื้อคันเดียว แต่เราได้กลับสองครับ โอ้แต่มันเดิมดีมากนะคันนี้เนาะ โฟล์คลิฟต์ผมก็อย่างเดิมเลยอ่ะ ใช้งานได้ดีงาไม่มีหลวม แอร์เย็นมั้ง <laughs> แอร์เย็นดี อ้วนต้องขับไปประมาณ500กว่าโลครับจากกาญจนบุรี เป็นมิเนียมหมดนะครับ รถใช้ประมาณ20 ปี เดิมดีเหมือนในภาพที่แกส่งมาให้เลย พกลิฟต์เดิมๆประมูลบางนาเลยนะครับคันนี้ ผมว่าจะเอาไปใช้อยู่ที่บ้านครับเอาไปยกก็แก๊กๆยกเล่นไปครับ ดีกว่าคนยกดูเลยไฟท้ายอะไรก็ยังมี เหลือครบเลยไฟหน้าไฟอะไรครบหมดนะครับ อ้วนเต็มถังนี่ถึงบ้านป่ะเนี่ยหอดอยู่เนาะ
วันนี้ซื้อรถใหญ่ครับนี้ซื้อรถข้างบนหรือว่า ซื้อเฉพาะรถคันนี้ไง คู่อ่ะ คันนี้ใช่ ป่าไปรถไหนคนเพชรป่ะ ป่าคนเพชรป่ะ คนนี้ถ้าเป็นผู้เพชรอ่ะ
เดินหอบเดินหอบ ขายกันเล่งข้างเดินหอบก็เลย ไม่รู้ว่าเต็มถังจะประมาณเท่าไหร่นะ ตัดลงอีกสัก ตัดลงให้เหลือสัก3ไม้พอดี มันเยอะไป
แล้วเราอยากได้กินกันเนาะ
ตัดลงเราเอาข่าวเนี่ยไปใส่ข้างหลังแทน บวกกันเป็นเท่าไหร่ผมจะสแกน จ่าย ผมก็จะแยกกับอ้วนตรงนี้เลยครับ ผมจะไปบางนาต่อแล้วก็ให้อ้วนกลับเลย ผมจะไปขายแมคโครให้กับ ลูกค้าอยู่พิษณุโลกครับ <laughs> คุณไหม ใช่ใช่ <laughs> ฮะ อ้วนตรงเลี้ยวซ้ายตรงกำแพงแสนเนี่ย บ๊ายบายเด้ออ้วนเด้อ ที่แรกว่าจะได้กลับด้วยกันแหละแต่ว่า ต้องแยกกันตรงนี้ครับ อ้วนอ้วนล้างเครื่องมือออกไป เอาล้างเครื่องมือไป โอเคโอเค ไป อ้วนจะแยกสายตรงนี้ครับ เราก็ไปต่อครับ ไปแวะเยี่ยมเจ้าก้านกล้วยก่อนแล้วก็ จะไป นอนคืนที่แถวแถวบางนา นะครับ จะเข้าไปทำคลิป ให้สาวเอิร์ธพาไปกินข้าว แล้วก็ รอลูกค้าพรุ่งนี้เช้าครับ หาซื้อเสื้อผ้าก่อนวันนี้เอามาชุดเดียวตั้งใจว่าจะมาแล้วกลับ ถ้าเมื่อคืนน่ะ เราไม่ตัดสินใจซื้อโฟล์คลิฟต์ต่อ เราก็ได้กลับไปตั้งแต่เมื่อคืนป่านนี้ก็คงจะถึงไอ้นี่แล้ว ป่านนี้ก็คงจะถึงโคราช ไม่ใช่ป่านนี้คงจะเกือบถึงบ้านแล้วแหละเพราะว่าจอดนอนแล้วก็ น่าจะเดินทางต่อเพราะว่าเมื่อคืนมาถึง4 ทุ่ม เอารถขึ้นอะไรเสร็จสรรพก็ประมาณ4 ทุ่มกว่า นะครับ แต่ มันไม่มีสายรัด บ้านแกก็ไม่มีสายรัดเราก็ไม่ได้เตรียมสายรัดมาเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาซื้อโฟล์คลิฟต์ด้วย นะ พอดีแกให้ราคา แกขายตันละแสนนะ โฟล์คลิฟต์ตัวนี้ตันครึ่งแต่ทีนี้ต่อรองกันได้ครับปกติโฟล์คลิฟต์เขาขายตันละแสนเนาะ เราก็เลยต่อรองกันได้ครับ ราคามันสมมาพาควรก็ เดี๋ยวไปรีวิวที่บ้านแล้วกัน ก็เลย รับเอาไปดูแลต่อ แกเพิ่งจะได้มาจากลานประมูลบางนา นะครับกม35กม32มีแต่โรงน้ำตาลเลยแถวนี้เยอะมาก ไม่รู้ว่าลานไหนเป็นลานไหนโรงน้ำตาลนี่มีเยอะเหมือนลานขายข้าวบ้านผมเลยอะ แต่แถวบ้านผมนี่โรงน้ำตาลนี่วิ่งไกลเป็น100 โลก็มีนะเอาน้ำตาลไปขายอะเอาอ้อยไปขายอันนี้ ออกมาปุ๊บแวะตรงไหนก็แวะได้ครับมันเยอะ แต่ว่ากินกากน้ำตาลก็แรงกันนะ ไปนอนห้องพักอยู่ใกล้ๆที่ โรงน้ำตาลอ่ะโอ้โห ทั้งเสียง เครื่องจักรทั้งกลิ่น ทั้งเสียง10 ล้อปู้ปู้ปู้ทั้งคืนเลย นะครับ เป็นประสบการณ์นะครับ ก็ปั๊มปตท.อะไรนะ ไม้อะไรท่าไม้ตำบลท่าไม้ก่อนจะเข้าเมืองกาญนะครับอำเภอท่ามะกา นี่เราก็จะไปทางบ้านโป่งครับ ไป อูเอ็มตีระเบิด แล้วก็จะเข้าไป น่าจะไปพี่ยุทธพี่เล็กน่าจะไปให้ครบอ่ะวันเนี้ยน่าจะไปอยู่น่าจะแวะไปอยู่เพราะมีเวลาว่างครับ เวลาว่างเยอะเลย ก็ให้อ้วนค่อยๆไปเด้อ รถมันยังไม่รู้ใจ นะครับเมื่อวานเติมน้ำไปขวดหนึ่ง ไม่รู้ว่าแกไม่ได้เติมหรือยังไงไม่รู้เพราะว่าหม้อพักมันรั่วหม้อพักมันรั่ว นะครับก็เลย บอกอ้วนค่อยๆไป ซิ่งมากไม่ดีเด้ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า แล้วกันเนาะ นี่แหละ อูเอ็มตีระเบิดเจอกันแน่นอนครับสวัสดีครับ